แก้ไขในสิ่งที่คุณไม่ผ่าน soul plan ในบางจุดหรือนั้นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพุทธภูมิ จะต้องเจอบทการทดลองและการทดสอบ เยอะมากครับทุกคนครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักชอบเจอกับคนใกล้ตัว เช่นเจอกับพ่อแม่กับพี่น้องนะฮะหรือว่าเจอกับคนรักของตัวเองอะไรก็แล้วแต่ บททดสอบทางจิตวิญญาณคืออะไรนะครับ เคยสอนในกลุ่มไปแล้วนะครับ ว่าบททดสอบเนี้ยคือสิ่งที่ถูกจัดวางเพื่อเป็นแบบแผนในการเรียนรู้ตาม soul plan ของเรา ซึ่ง soul plan ก็หมายถึงภารกิจทางจิตวิญญาณของเราเนี่ยที่มันถูกวางหรือว่าถูกขีดเขียนมาแล้ว เราเรียกว่าชะตาชีวิต นะครับ ซึ่งชะตาชีวิตเนี่ยมันคือรหัสจิตที่ลักษณะเป็นไฟล์อิเล็กอิเล็กทรอนิกส์ทางพลังงานที่คุณมองไม่เห็นหรอกทุกคน มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทาง spiritual ที่ถูกฝังเอาไว้ในตัวรู้ของคุณเองนะครับผม ซึ่งเมื่อถึงเวลาหรือว่าช่วงจังหวะของชีวิตแล้วเนี่ย ตัวรู้ของคุณนะครับที่เขาซ่อนอยู่ในลักษณะของเมอร์คาบ้าของจิตวิญญาณแล้วเนี่ย จะมีการเลือกชุดรหัสการทำงานของ soul plan แต่ละจุดแต่ละขั้น ส่งออกมาผ่านปลายเหลี่ยมมุมของเมอร์คาบ้าและอาศัยปลายเหลี่ยมมุมของเมอร์คาบ้าเนี่ยในการสั่นสะเทือนทำงานสื่อสารกับระบบของดวงดาวเกณฑ์ชะตาของจักรวาล เพื่อจัดสรรร้อยเรียงเหตุการณ์ชีวิตให้กับบุคคลผู้นี้เนี่ยเจอชีวิตตาม step ขั้นตอนของบันไดที่มีความแตกต่างกันไป แล้วพอเราเจอแต่ละเรื่องราวแบบนี้แล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือต้องอาศัยการมีของจิตหยาบหรือว่าจิตสำนึกในการเรียนรู้แต่ละก้าวขั้นของบทละครให้จงได้ เพราะการเรียนรู้ตามบทละครของเรานะครับ มันคือขั้นบันไดของการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา ซึ่งมันถูกวางแผนเอาไว้แล้ว แต่พอเราสอบไม่ผ่านตามบททดสอบแล้วเนี่ยทุกคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คืออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คุณก็ต้องกลับมาสอบซ่อมใหม่ไงทุกคน <laughs> ใช่ไหมฮะ สอบซ่อมใหม่ตามภพชาติของคุณไง มันก็เลยต้องมีภพชาติขึ้นมา ภพชาติเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องกลับมาแก้ไขในสิ่งที่คุณไม่ผ่าน soul plan ในบางจุด หรือว่าบางท่อนบางตอนของคุณ นะฮะ ซึ่งพอมันต้องกลับมาแก้ไขใหม่แล้วเนี่ย มันก็เลยต้องมีรหัสชีวิตซ้อนอีกรหัสหนึ่งเพื่อสามารถรองรับการเกิดใหม่อีกภพชาติของคุณได้ ซึ่งเราเรียกว่าชะตาแห่งกรรม ทุกคนเข้าใจยังฮะ ฉะนั้นชะตากรรมเนี่ยมันก็เลยเป็น บทละครชีวิตซ้อนทับบทรหัสชีวิตจริงๆของคุณ หรือว่า ซ้อนทับ soul plan ของคุณอีกทีนึง นะครับ ซึ่งมันก็เลยบิดเบือนและเกิดโลกคู่ขนานของจิตวิญญาณของคุณเอง ซึ่งคุณเนี่ยไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ แต่เพราะไอ้การสอบไม่ผ่านเนี่ยมันจึงต้องมีภพชาติกลับมาแก้ไขเรื่อยๆ ไม่งั้นนะครับ จิตวิญญาณดวงนั้นก็จะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเรียนรู้ที่จะยกระดับตัวเองได้เลย ทีนี้เนี่ย พอบททดสอบมันก็มาซ้อนทับบทละครชีวิตของคุณ นั่นแหละฮะ บางครั้งบางครา มันก็เลยมาเป็นลักษณะของบททดลองนะทุกคน บททดลองคืออะไรครับ บททดลองเนี่ยต่างจากบททดสอบแน่นอนทุกคน มันต่างกันยังไงล่ะทุกคนครับ มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณเคยสร้างวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ แล้วพอคุณกลับมาเกิดในชาติภพปัจจุบันเนี่ยที่มันยังมีวิบากกรรมเก่าๆค้างค้างอยู่ และถ้าเกิดคุณไม่ชำระวิบากกรรมตรงนี้เนี่ย จิตวิญญาณของคุณเนี่ยก็ต้องติดอยู่กับเกณฑ์ชะตากรรม ที่มันต้องวนลูปเหมือนเข็มนาฬิกาที่มันหมุนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ต้องย้อนกลับมาที่เดิม มันทำให้ จิตวิญญาณของเราเนี่ยกลับมาสู่ล่องเดิม ของรหัสชีวิตแท้ๆดั้งเดิมที่เป็นโซแพนที่เป็นพันธสัญญาเก่า ที่เป็นภารกิจของจิตวิญญาณเนี่ยที่คุณน่ะ เคยตั้งเอาไว้ มันจะกลับมาไม่ได้ ทีนี้ เรื่องของชะตากรรมเนี่ยทุกคนครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องถูกนำเผชิญกับเงื่อนไขต่างๆ เงื่อนไขกับนาย A นาย B นาย C หรือว่ากับดวงจิตเก่าๆที่คุณเคยมีพันธกรรมร่วมกันมาก่อน นะฮะเช่นมาเกิดในลักษณะของการเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือมันเป็นเพื่อนซี้กันก่อนเช่นเคยไหมทุกคนเรามีเพื่อนซี้อยู่คนหนึ่ง รักกันมากๆเลย แต่พอวันหนึ่งแล้วปั๊บเพื่อนซี้คนนี้เนี่ย หักเหลี่ยมโหดใส่เรา นะครับจนแบบว่าเราเจ็บปวดมากๆเลยหรือมาเป็นแฟนกัน รักกันมากๆเลยปุ๊บแล้วแฟนของเราก็นอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงคนใหม่แบบเนี้ยคนที่เป็นผู้หญิงก็เจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วก็โทษกล่าวสิ่งต่างๆโทษกล่าวเกณฑ์ชะตากรรมฟ้าดินว่าเป็นเพราะอยู่งั้นอย่างนี้งั้นก็เลยพยายามไปหาหมอดูพยายามไปหาหมอเดาให้เขามาแก้ไขดวงชะตาไปกราบไหว้สิ่งเหล่านั้นเหล่านู้นให้ได้ขอเจอคู่แท้นะครับแต่ว่าเกณฑ์ชะตาของเขาเนี่ยต้องเจ็บปวดเรื่องของความรักเพราะอดีตชาติของเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนนะฮะเคยหักหลังคนรักของตัวเองมาก่อนเคยคบซ้อนมาก่อนเหล่านี้นะครับถ้าครั้นจะไปขอองค์เทพให้ข้าพเจ้าผู้นี้เจอนะฮะแฟนที่รักเดียวใจเดียวแต่วิบากกรรมที่มันยังคงทับถมอยู่เนี่ย มันก็ดูแล้วไม่ไม่ไม่ค่อย make sense ครับทุกท่านครับ แบบนี้แล้วเนี่ย คนคนนั้นก็ต้องมีชีวิตไปตามเกณฑ์ชะตากรรม เห็นไหมทุกคนครับฉะนั้นชะตากรรม จึงมาลักษณะของการถูกทดลอง การทดลองก็คือการที่ มารหรือเจ้ากรรมนายเวร นำผลของกรรมของคุณ มาเป็นสิ่งให้คุณได้เผชิญ เพื่อให้คุณชำระล้างในสิ่งที่คุณเคยค้างค้าง กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือสิ่งที่คุณเนี่ยค้างค้างอยู่กับตัวเอง เพราะผลของระบบธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีวิธีการประมวลผลครับทุกคนครับว่า ถ้าจิตวิญญาณดวงนี้ ไม่ชำระล้างชะตากรรมเก่าๆที่มันเคยถูกผูกเอาไว้กับเงื่อนไขแห่งกรรมด้านลบอะไรก็แล้วแต่ ก็จะไม่สามารถเข้าสู่ชะตาแห่งธรรม ที่จะสามารถยกระดับจิตวิญญาณดวงนี้ ให้ได้ถึงซึ่งระดับของอริยฐานะตรงนั้น หรือได้สามารถทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณของเขาจริงๆมันก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับทุกคนครับและนี่คือความจริง และนี่คือความจริงครับทุกคนครับ แล้วพอมัน ไม่สามารถ ยกระดับได้แล้วเนี่ย จิตวิญญาณดวงนั้น เขาเรียกว่าก็จะไม่สามารถกลับบ้านได้ ไม่สามารถกลับคืนสู่สภาวะของนิพพานได้ ไม่สามารถยกระดับจิต ความเป็น oneness ของตัวเองแบบนี้ได้ ฉะนั้นแล้วบุคคลใดก็แล้วแต่ ที่รู้ตัวเองว่า ตัวเองเนี่ย ต้องเกิดมามีภารกิจ เป็นผู้นำพาทางจิตวิญญาณ นะฮะหรือว่าเป็นดวงจิตของพระโพธิสัตว์ ที่มาทำหน้าที่สร้างสมบารมีตรงนี้ ฉะนั้นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพุทธภูมิ จะต้องเจอบทการทดลอง และการทดสอบเยอะมากครับทุกคนครับ เพราะอะไร เพราะเบื้องบนต้องจำเป็นอาศัยในการนำวิบากกรรม มาเป็นเงื่อนไขเพื่อในการมาทดสอบตรงเนี้ย ให้เขาสามารถชำระกรรม ชำระวิบากกรรม เพื่อให้เขาสามารถสร้างบารมีของเขาเนี่ยนะตรงเนี้ยขึ้นมาได้ ทุกคนเข้าใจไหมฮะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่สร้างบารมีจากการถูกทดลองถูกทดสอบตรงนี้แล้วเนี่ยจิตของเขาเนี่ย ก็จะไม่สามารถไปสอนผู้อื่นได้ เพราะจิตของเขาต้องเข้าใจชีวิต ต้องทุกข์จริงๆมาก่อน ต้องเจ็บปวดจริงๆมาก่อน ต้องถูกกระทำมาก่อนเพื่อให้เขาสามารถเข้าใจหัวอกของผู้อื่นได้ นะฮะแล้วสามารถที่จะสอนผู้อื่นได้อย่างแท้จริงทุกคนจำไว้ดีๆทีนี้แล้วเนี่ยดวงจิตของคนเหล่านี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักชอบเจอกับคนใกล้ตัวเช่นเจอกับพ่อแม่กับพี่น้อง นะฮะหรือว่าเจอกับคนรักของตัวเองอะไรก็แล้วแต่เพราะถ้าเกิดเขาไปเจอกับคนอื่นๆแล้วเนี่ยที่นอกเหนือจากคนในครอบครัวของเขาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์อยู่แล้วครับทุกคนครับเพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่า จิตของพวกเขาเนี่ย เป็นจิตที่มีความแตกต่างหรือว่ามี skill ที่แตกต่าง เนื่องจากการสั่งสมบุญบารมีของเขาเนี่ยทำให้เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความเป็น self-love ของตัวเองสูงมากๆรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองคือสูงมากๆครับทุกคนครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงส่งผลทำให้เขาอ่ะ จึงต้องเจอการทดสอบการทดลองจากสายสัมพันธ์ของครอบครัวหรือว่าของคนใกล้ตัวตรงนี้เลย เพราะทำให้เขาเนี่ยถูกกระทบกระทั่งจิตใจของเขาได้และเขาเนี่ยได้ถูกชำระกรรมได้ด้วยครับเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเป็นคนภายนอกเนี่ยพวกเขาเหล่านี้ ไม่สนใจหรอก เนี่ยไม่ค่อยแคร์คำพูดของใคร เพราะว่ามีความเป็นตัวเองที่เหนือค่าเฉลี่ยกว่าคนทั่วๆไปสูงครับทุกคนครับ ฉะนั้นแล้วการที่เขาต้องเจอลักษณะแบบนี้ก็ขอให้คุณรู้เลยว่าแปลว่าคุณอาจจะเป็นบุคคลที่ต้องมาทำหน้าที่อะไรสักอย่างในชีวิตนะต้องมาทำหน้าที่ ต้องมาเรียนรู้โลกใบนี้ต้องมาสอนสั่งผู้คนหรือว่าต้องมานำพาผู้คนต้องมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ในแบบของคุณเองซึ่งแตกต่างกันไปนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ขอให้เราอะตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจ ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าชาตินี้คุณเกิดมาแล้วเนี่ยคุณมีร่างกายสังขารแบบมนุษย์โลกแล้ว คุณไม่ต้องกลัวเลยครับทุกคนครับ มนุษย์ทุกคนนั้นอาจจะมีกรรมวิบากกรรมแตกต่างกันไปก็ตามแต่อย่างน้อยการที่คุณมีร่างกายสังขารคุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณได้และคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย ขอเพียงแค่ ในชาติภพนี้คุณอย่าคุณอย่าดื้อ คุณอย่าดื้อกับการนำพาของชะตาชีวิตของคุณ เพราะบุคคลผู้ที่มีหน้าที่ คุณจะต้องถูกบีบที่สุดครับถูกบีบจากการถูกทดสอบ ถูกบีบจากการที่คุณจะต้องเผชิญกับเรื่องราว ถูกบีบกับการที่คุณต้องถูกกระทำจากคนที่คุณรักถูกหักหลังถูกแทงหลังอะไรก็ตาม ถูกบีบจากการที่คุณต้องสูญเสียเงินทองสูญเสียทรัพย์ เพื่อให้คุณเนี่ยเข้ามาสู่หนทางแห่งการตื่นรู้ และพอคุณตื่นรู้คุณมุ่งเข้าสู่ทางในคุณจะกลับมามีชีวิตชีวาแบบเดิม คุณจะกลับมารักชีวิตแบบเดิม คุณจะกลับมามีเงินมีทองมากกว่าเดิม คุณจะมีความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องที่แม้นอาจจะไม่ได้มากแบบแต่ก่อนแต่สังเกตคุณจะเจอคนที่เขารักคุณจริงๆหรือเป็นพี่น้องกับคุณจริงๆนี่คือสิ่งที่คุณจะเผชิญกับทุกๆคน จำไว้นะจำไว้ฉะนั้นโค้ชธัญขออวยพรอวยชัยนะครับคนเหล่านี้ให้ได้มีความโชคดีแล้วก็ฝึกฝนปฏิบัติไปเรื่อยๆ นะฮะจนวันหนึ่งคุณตื่นรู้ยอมจำนนยอมสยบ ไม่ต่อต้านกับมัน มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ กลับมามีความอุดมสมบูรณ์จากข้างใน นะครับมีความเต็มเปี่ยมล้น มีชีวิตที่อิสระเสรีอย่างแท้จริง เพราะว่าความอิสระเสรีตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่การอิสระ จาก สิ่งภายนอกแต่มันอิสระจาก ข้างในของคุณ ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไร ไม่ถือโทษโกรธในสิ่งอันใด นั่นแหละครับคือสิ่งที่โค้ชธัญเนี่ยอยากจะฝากเอาไว้นะครับท่านครับขอบคุณมากนะครับ